ล่ามที่ทำหน้าที่แปลให้กับทางโจทก์ของนิวคือแบบว่าคือเดาแล้วก็แปลซึ่งเขาไม่เข้าใจจากที่นิวดูสีหน้าและก็เป็นโจทก์แกงตัวเองแล้วนะคะด้วยสาเหตุที่แจ้ง สวัสดีค่ะ เพื่อนสบายดีกัน
Wow.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะนิวจะมาเมาส์มอยเกี่ยวกับข้อความที่นิวโพสต์ไปทาง Facebook นะคะเกี่ยวกับ ล่ามภาษาไทยที่ประเทศสวีเดนค่ะล่ามบางท่านนะคะเน้นนะคะว่าคือล่ามบางท่านค่ะ เดี๋ยวก่อนนิวจะอธิบายเดี๋ยวนิวจะขออภัยก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเห็นน้ำแล้วก็ควันที่มันพุ่งปุบตรงนี้นะคะคือนิวกำลังต้มมันฝรั่งให้คุณซีเจเขาค่ะวันนี้นิวทำงานที่บ้านก็ถือโอกาสทำอาหารกลางวันให้เขานะคะแล้วก็อาจจะมีเสียงคุณเธอแทรกเข้ามานิดหน่อยเพราะคุณเธอกำลังประชุมอยู่ค่ะก็เดี๋ยวเข้ากับประเด็นกันเลยเนาะก็คือในกรณีที่นิวจะพูดถึงล่ามเนี่ยก็จะเป็นการแนะแนวมากกว่า เป็นไม่ได้เป็นการตำหนินะคะคือแนะแนวให้คิดทั้งล่ามแล้วก็คนที่คุณให้ล่ามเขามาแปลให้คุณนะคะก็คือมีอยู่เคสหนึ่งค่ะซึ่งเคสนี้ก็คือระหว่างอดีตลูกหนี้ของนิวนะคะแล้วก็ตัวนิวซึ่งเขามาในฐานะโจทก์นิวเป็นจำเลยที่ถูกฟ้องนะคะโดยนิวจะไม่ลงละเอียดในกรณีสาเหตุระหว่างนิวกับลูกหนี้นะคะอดีตลูกหนี้แต่นิวจะมาพูดถึงล่ามที่ลูกหนี้นิวเนี่ยเขาให้มาช่วยซึ่งล่ามเนี่ยเป็นล่ามที่เจ้าหน้าที่เขาเป็นคน จ้างมานะคะก็คือมันก็จะมีอยู่บางช่วงบางตอนตอนที่เรามาต้องมาเจอกันแล้วก็คุยกันใช่ไหมคะก็คือ เดี๋ยวนี้ต้องบอกก่อนว่าในห้องประชุมเนี่ยห้องไกล่เกลี่ยเนี่ยก็จะมี ผู้พิพากษาแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางผู้พิพากษาอีกท่านหนึ่งคอยพิมพ์บันทึกในการพูดสนทนาระหว่างโจทก์และจำเลยใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยบางขั้นบางตอนของ ล่ามที่ทำหน้าที่แปลให้กับทางโจทก์ของนิวนะคะเขาก็แปลซึ่งพอนิวฟังเนี่ยมันมีบางส่วน บางตอนสำคัญที่เขาแปลผิดโดยที่เขาไม่ยังไงอะ ไม่ถามถ้าเรารู้สึกว่าเขาแปลแบบมั่วๆต้องใช้คำว่ามั่วๆเลยนะคะคือแบบว่าคือเดาแล้วก็แปลซึ่งเขาไม่เข้าใจจากที่นิวดูสีหน้าและการที่เขาอธิบายต่อผู้พิพากษาเรามองว่าเขาไม่เข้าใจถึงความหมายที่โจทก์เนี่ยอดีตลูกหนี้นิวนะคะพยายามสื่อสารนิวก็เลยค้านณตรงนั้นเลยเพราะว่ามีส่วนสำคัญมากเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งเขาทำหน้าที่บันทึกเขาพิมพ์เร็วมากบันทึกแบบเขียนบันทึกลงคอมพิวเตอร์เนาะนิวก็เลยค้านว่าเดี๋ยวนิวขอคุยก่อนเพราะว่าขออนุญาตคัดค้านนะเพราะว่าทางล่าม ที่คุณแปลให้กับทางโจทก์เนี่ยคุณแปลผิดคุณให้ข้อมูลผิดซึ่งมันไม่ตรงกับที่โจทก์เขาอธิบายซึ่งนิวก็ฟังภาษาไทยนิวก็เป็นคนไทยนิวก็พูดนะแล้วนิวก็เข้าใจภาษาสวีเดนเพราะฉะนั้นน่ะคุณแปลออกมาคุณแปลผิดซึ่งมันมีผลเสียกับทางโจทก์มากเพิ่มขึ้นไปอีกมันมีผลดีกับนิวแต่มันจะมีผลเสียกับทางโจทก์เขาซึ่งถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจคุณควรที่จะทำความเข้าใจกับเอกสารที่ทางโจทก์เขาให้คุณมาแล้วก็คุณควรที่จะทำความเข้าใจคุยนะคะคุยถามไทยแปลเป็นไทยกับทางโจทก์ก่อนที่คุณจะมาพูด ให้ทางผู้พิพากษาเขา เข้าใจผิดๆแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เขาบันทึกข้อมูลแบบผิดๆซึ่งตรงนี้มันมีส่วนสำคัญมากซึ่งในกรณีนี้นะคะ คุณนะคะผู้เป็นโจทก์แกงตัวเองแล้วนะคะด้วยสาเหตุที่แจ้งนิวฟ้องร้องนิวมานะคะแล้วก็ในมุมกลับกันนะคะคุณยังจะต้องมาโดนล่ามที่แปลแบบมั่วๆนะคะแกงคุณซ้ำเข้าไปอีกนะเราก็เลยคิดว่า คือแกงคุณซ้ำเข้าไปอีกนะคะก็เลยรู้สึกว่าเห็นใจนิวจึงทำหน้าที่ คือแปลเป็นล่ามแบบเฉพาะกิจให้กับทางโจทก์ซึ่งเขายื่นฟ้องนิวนะคะก็เป็นอะไรที่แบบ เนาะมันสัญชาตญาณความเป็นคนไทยเนาะเราก็เป็นห่วงเพราะนิวเชื่อจากที่สัมผัสกับทางโจทก์ที่เขาเป็นอดีตลูกหนี้นิวเนี่ยเขาเข้าใจภาษาสวีเดนนะคะเขาเข้าใจเพียงแต่ว่าเขา เรียงคำเป็นประโยคไม่ค่อยเก่งเขาจึงต้องการล่ามให้มาช่วยเขาซึ่งคุณในฐานะเป็นโจทก์นะคะคุณให้ล่ามมาแปลให้คุณคุณก็ควรที่จะใส่ใจฟังด้วยว่าล่ามเนี่ยเขาแปลตรงจุดตามที่คุณอธิบายหรือเปล่าเพราะนิวเชื่อว่าคุณฟังภาษาสวีเดนรู้เรื่องเพียงแต่ว่าคุณไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่คล่องต่อการเรียงคำที่จะอธิบายให้กับทางเจ้าหน้าที่ศาลนะคะอันนี้ก็คืออยากจะพูดฝากไว้นะคะในฐานะเราเป็นคนไทยด้วยกันเนาะ ตัดความที่เราจะต้องขึ้นศาลสู้กันเนี่ยตัดตรงนั้นออกไปก่อนเราก็อยากจะเตือนทางไม่เชิงเตือนเราก็อยากจะขอแนะแนวนะคะขออนุญาตแสดงความคิดเห็นกับบรรดาล่ามที่แปลภาษาโดยเฉพาะภาษาไทยนะคะอย่าเดานะคะและอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเขาคนที่เขาต้องการให้คุณมาแปลเนี่ยเขาจะไม่รู้ภาษาเขาอาจจะรู้เพียงแต่ว่าเขาไม่มีความตั้งใจในการฟังว่าคุณแปลตรงจุดไหมคือเขาให้ความมั่นใจกับคุณเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะแสดงสปิริตแล้วก็จรรยาบรรณ แปลให้มันตรงจุดนะคะแล้วก็อะไรที่ไม่เข้าใจคุณก็ควรที่จะทำความเข้าใจกับภาษาที่ทาง คนคนนั้นต้องการที่จะสื่อให้คุณเป็นตัวแทนพูดแทนเขานะคะมันนั้นมันจะมีผลเสียอย่างวันนี้อย่างครั้งนี้นะคะ อย่างเคสเนี่ยคือเป็นอะไรที่น่าเห็นใจมากคือโดนแกงตัวเองแล้วนะคะ โจทก์ซึ่งมาฟ้องนิว แล้วก็โดนล่ามแกงคุณด้วยซ้ำไปอีกนะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ เป็นอะไรที่น่าไม่ใช่น่าสนใจนี่ขอโทษค่ะ เป็นอะไรที่น่าเห็นใจมากค่ะยังไงก็ขอฝากไว้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับบรรดาล่ามที่มีความตั้งใจนะคะ ก็นิวเพียงแค่กล่าวถึงล่ามบางคนนะคะ ซึ่งนิวเจอมาคนเดียวกันนะคะสองสามครั้งและซึ่งเราไม่ค่อย get เท่าไหร่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ก็คุณยังไงอ่ะควรทำหน้าที่ให้มันดีกว่านี้ เพราะว่ามันจะทำให้คนไทยบางท่าน บางคนขาดความมั่นใจแล้วก็อาจจะมีผลเสียกับเขาโดยตรงในการที่คุณไปแปลแล้วก็สื่อสารผิดในกรณีอื่นๆนะคะยังไงก็ขอฝากไว้ค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ